สิพาทุกคนไปเบิ่งการเรียนภาษาจีน ซึ่งเป็นการเรียนพิเศษอยู่ในลาวของน้องตุ๊กนั่นเอง มื้อหนึ่งจะเรียนอยู่ประมาณสองชั่วโมง เรียนวันจันทร์หาวันศุกร์ บอกเลยว่าเป็นการไปเรียนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนแฮง หลังจากนั้นสิพาทุกคนมาแวะตลาดเพื่อที่จะมาหาซื้อแนวกินเอาไปเฮ็ดแนวกินแลงนำกันแต่กันนั้นเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันเลย
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ และตอนนี้เองเต่งกำลังจะไปเรียนภาษาจีนมื้อที่สอง ซึ่งเมื่อวานนี้ไปหั้นนะแค่แบบบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้อากาศหนาวหนาวทุกคนหนาวแฮงก็คือมื้อนี้หั้นฟ้าบดฝนบ่ตกแต่แบบฟ้าบดมืดครึ้มมืดมื้อเลยก็คือบ่มีฝนเลยแม้แต่น้อยเดียวก็บ่ฝนเลย แต่อากาศหนาวประมาณแบบสิบสี่ สิบห้าองศาเลยก็ว่าได้ความหนาวเนาะ คือบ่คิดว่าหน้านี้ก็ยังสิมีหน้าหนาวอีกทุกคนละอันนี้ก็เป็นพินยินเนาะซึ่งเมื่อวานนี้เรียนเป็นสระมื้อนี้จะเรียนเป็นอ๋อเมื่อวานนี้เรียนเป็นพยัญชนะมื้อนี้จะเรียนเป็นสระนั่นเองทุกคนเนาะไปน้องติก็ได้มีการฝึกเขียนน้อยนึงเนาะนี่ฝึกเขียนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียนเนาะก็คือเอ้ยต้าไปส่งนั่นเองอืมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาอันนี้ก็เป็น S H S K หนึ่ง นั่นเองทุกคนเนาะเรียนภาษาจีนแน่เรียนภาษาจีนแล้วภาษาอังกฤษก็เรียนด้วยตัวเองบ่รู้สิเป็นจั่งใดแต่ก็อย่าลืมภาษาอังกฤษก็ปานนั้นแต่ก็ต้องได้ใช้แล้วก็หาหมู่ลมภาษาอังกฤษตลอด <laughs> เดี๋ยวสิลืมก่อนนะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเดี๋ยวใส่แมสนำพร้อมเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็ทางออกนี่ก็ฝุ่นหลายๆเอาข้าวให้แมวกินไว้ตา
เราไปล้างอันนี้ก่อนมันจะกิน
อ๋อโอเคเติมลิฟต์ก่อนก่อนที่จะไปซึ่งมองที่ยังเต่งพักอยู่นะก็คือห่างไกลจากมองไปเรียนประมาณจักกิโลก็ไอ้ตา
แล้วก็โหตอนขี่รถประมาณสิบห้านาที
ขี่รถประมาณสิบห้านาทีฮอดทุกคนเนาะนี่เอาเต่งเรียนภาคค่ำก็คือภาคแลงเดี๋ยวถ้าเพิ่นเปลี่ยนเป็นภาคเช้าก่อนจั่งสิเปลี่ยนไปเรียนภาคเช้าเพราะว่าภาคเช้าหั้นบ่ทันเปิดเทื่อเดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดแล้วจั่งสิย้ายไปเรียนภาคเช้าอืมใส่แมสพร้อมไปไปเรียนก่อนอันนี้เป็นที่แบบว่าเพิ่นให้มานี่เป็นอันนี้อันนี้เป็นทุนเรียนมีทุนมีทุนเรียนต่อเอ้ยตาไปเรียนเอ้ยตาเรียนไปเรียนทุนบ่
เราไปทุนแต่โรงเรียนนี่ห้ามแล่นทุนเลยโรงเรียนนี่จะห้ามแล่นทุน
ฮึ แต่ว่าเขาก็ต้องเซ็งเขาแม่นบ่
บ่ทุนนี่มันแม่พาสิแล่นแล้วแบบอันขึ้นกับเงื่อนไขกับเรา
อ๋อมันก็มีเงื่อนไขอะบ่
แบบโรงเรียนนี่ก็มีทุนให้แต่โรงเรียนแบบทุนให้นักเรียนไปเรียนก็มี
อืมอุ้ยทางโรงเรียนเพิ่นก็มีทุนให้ไปเรียนนำดีเนาะ
อืม
แต่ไอ้ตาไปบ่แม่นทุนนี่แม่นบ่
บ่เออเออไปทุนโรงเรียนอินเตอร์
อ๋อ ไป
สติไปเห็น ตุ้มมอดไฟเลย
แม่เทต้าน้อยก็เลยมอดไฟให้
นี่ก็จะเป็นเส้นทางในการเดินทางไปเส้นทางเพิ่นกำลังเฮ็ดทุกคนและที่สำคัญคือมันเป็นหลุมหลายแฮงและมีขี้ฝุ่นหลายขนาดคำว่าขี้ฝุ่นนี้บ่แม่นขี้ฝุ่นแบบฝุ่น พี เอ็ม เด้อทุกคนแต่เป็นฝุ่นแบบที่แบบมันอยู่ตามถนนและแบบมันขึ้นมาเวลารถขับผ่านขับรถอยู่ประเทศลาวแม่นจะขับทางฝั่งขวาหรือว่าทางเลนขวานั่นเองจะแตกต่างจากประเทศไทย
กัน
ประเทศไทยจะขับอยู่ทางฝั่งซ้าย แต่ว่าลาวจะขับอยู่ทางฝั่งขวานั่นเอง
เส้นทาง
จากที่พักไปโรงเรียนไปที่โรงเรียนนั้นจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วแต่ว่าเมื่อใดที่แบบว่ารถติดหรือว่ารถบ่ติด ถ้ารถบ่ติดก็จะใช้เวลาบ่โดน แต่ถ้ารถติดก็ใช้เวลาโดนอยู่คนถามน้องตุกว่านครหลวงเวียงจันทน์เวียงจันทน์นี้เป็นเมืองหลวงของประเทศลาวหวาคำตอบก็คือแม่นทุกคน
มีบาง
แต่ก่อนแม่นหลวงพระบาง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือเวียงจันทน์นั่นเองมีบางคนได้ถามอีกว่ารถไทยสามารถเอาข้ามมาลาวได้บ่ถ้าเฮาเฮ็ดอ่ามาถูกต้องตามกฎหมายคือแน่นอนว่าเอาข้ามมาได้แน่นอนทุกคนตัวเองก็สังเกตเห็นรถบางคันก็เป็นรถของประเทศไทยที่เพิ่นได้มาขับขี่อยู่ในประเทศลาว
และยังมี เพราะว่าน้อง
แต่ว่าการขับขี่นั้นแค่จะเปลี่ยนแค่เลนเท่านั้นทุกคนก็คือเปลี่ยนขับมาเลนขวานั่นเอง และตอนนี้น้องเองก็มาฮอดแล้วโรงเรียนที่จะเรียน ซึ่งจะอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยทุกคน ซึ่งเป็นมหาลัยที่เรียนเกี่ยวกับพวกบัญชี ซึ่งตัวเองก็บ่แน่ใจคือกันว่าเว้าถูกหรือว่าเว้าผิดตัวเองหั้นเรียนภาคค่ำทุกคนเดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดภาคเช้าแล้วจะกลับไปเรียนภาคเช้าเพราะว่าอ่าในการเดินทางจะสะดวกขึ้น
น้องตุ้ย
ตอนนี้เป็นตอนแลงทุกคนเนาะ ส่วนสาวๆที่มาเรียนบัญชีก็คือเพิ่นเลิกเรียนแล้วเพิ่นก็จะกลับไปเบิดแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของเขตของมหาวิทยาลัยในประเทศลาว
อากาศหนาวแฮงและตอนนี้น้องติ่งก็มาฮอดหม้องที่จะเรียนแล้ว แต่ว่าอ่าบรรยากาศภายในน้องติ่งอาจจะบ่ได้ถ่ายแต่ว่าแบบก็สิถ่ายแบบ อ่าแค่ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวตอนกลับไปบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินแลงเดี๋ยวเราต้องไปแวะตลาดอีก เดี๋ยวสิมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า ระหว่างเรียนอยู่ไทยกับเรียนอยู่ลาวค่าใช้จ่ายมันต่างกันหลายส่ำใดเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเด้อ ตอนนี้คนเราอยาก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในในห้องเรียนทุกคน แต่ว่าน้องเต่งบ่สามารถที่จะถ่ายคนอื่นได้เด้อเพราะว่ามีแต่ผู้สาวงามๆมาเรียนในมื้อนี้ทุกคนเนาะกะนักเรียนประมาณ มันจะเป็นอ่าแต่ละ เอ เค ทุกคนน้องเต่งก็เป็นระดับหนึ่งนั่นเองในการเรียนภาษาจีนถามว่าภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอิหยังง่ายกว่ากัน
บอกเลยว่า
บอกเลยว่ามันบ่มีอิหยังที่ง่ายและบ่มีอิหยังที่ยากจนเกินไปทุกคนตั้งใจเรียนขนาดเพราะว่าเราตั้งใจเรียนภาษาเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางให้กับตัวเอง
และน้องเองก็
และจะค่อยๆเรียนรู้ไปไผสิดราม่าจั่งใดก็ตามแต่น้องเต่งจะผ่านอุปสรรคแล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ให้กับตัวเองให้ได้ในการเรียนรู้เรื่องของภาษาจากที่เลิกเรียนแล้วทุกคนเนาะเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มน้องเต่งจะ
และมัน และหลัง
ເດີນທາງກັບຈະມີເອື້ອຍຕາເພິ່ນມາຮັບນັ້นเองทุกคน เตียงบ่มีรถขับในเวียงจันทน์เนาะแม่บอกว่าเอารถอยู่เฮือนไปขับแม่แต่ว่าเตียงยังขับรถบ่ทันเก่งเทื่อในแบบในตัวเมืองหั้นนะถ้าอยู่ในชนบทนี่คือเก่งอยู่ทางที่เราจะกลับนี้เดี๋ยวจะพากันไปแวะตลาดก่อนเพราะว่าจะไปหาซื้อของกินเพื่อที่จะนำไปเฮ็ดกินอยู่ในหอนั่นเองค่ำมืดแบบนี้เนาะผู้คนก็จะออกมาหลายเพราะว่าผู้คนจะออกมาหาแนวอยู่แนวกินและจะมีร้านขายเครื่องขายของบ่ว่าจะเป็นข้าวเปียกร้านตำร้านปิ้งอีหยังต่างๆหลายแฮงแถวเขตนี้ก็จะเป็นเขตของมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งและที่สำคัญก็คือว่าจะมีสาวๆผู้สาวผู้บ่าวเนาะเพิ่นจะแบบว่าเป็นเด็กหอหยังเพิ่นก็จะออกมากินข้าวหรือบางคนก็จะเฮ็ดกินอยู่ในหอเลยการขับขี่รถตอนกลางคืนแนะนำว่าให้ระมัดระวังเด้อทุกคนเด้อโดยจะแบบว่าคนไทยแบบว่าบางทีอาจจะมาขับรถในลาวบางทีอาจจะยังบ่รู้กฎจราจรก็ค่อยๆขับเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ารถบางทีมันก็คล้ายๆคือแบบในประเทศอินเดียก็มี
ในเส้นทาง ตอน และแถ และในการ
ส่วนที่พักของน้องตุ๊กก็จะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยแห่งชาติหรือว่าอ้อนสั้นๆว่ามอซอนั่นเองทุกคนเนาะเป็นมหาลัยแห่งชาติของประเทศลาวทุกคนเนาะนั่นแหละเป็นมหาลัยที่ใหญ่นะทุกคนเนาะเป็นมหาลัยที่หลายๆคนอยากจะเข้าเรียนแฮงทุกคนเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดตลาดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
เออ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 
ถ่ายอยู่เด้อ นี่
เอาน้อยหรือไง
อ่า
ขัวเฮาเลย เอาตัวซ้ำนี่ป่ะ
มึงก่อนกันเด้อ โอเคได้อยู่
สิบห้าพันเหรอ
แม่นเดี๋ยวให้มันขวก่อน
อ่าขัวขัวมีแต่ขัวก็ได้
เฮาพากันมาซื้อปลาฮะ
นี่ไปนะ อันนี้ก็คือเงินที่ยัง
เมนูของเฮาในมื้อนี้ทุกคนก็จะเป็นป่นปลากับตำบักแตงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะส่วนนี้ก็คือเงินที่ยังเหลือทุกคนเนาะก็ยังเหลือบ่หลายซึ่งเป็นเงินกีบเนาะจากที่เดินทางมาจากล่องซานมาเวียงจันทน์ตอนนั้นก็ได้ไปแวะแลกเงินก่อนเนาะในละประมาณหลายพันอยู่ทุกคนประมาณ สามพัน สี่พันเนี่ยทุกคนแลกมาเป็นเงินกีบแล้วก็เอาเงินจำนวนนั้นไปจ่ายค่าเฮียนแล้วก็เอามาค่าซื้ออยู่ซื้อกินอีกก็จะเป็นพืชผักที่เพิ่นนำมาขายในตลาดบอกได้เลยว่าราคาถูกกว่าบ้านน้องตุ๊กอีกทุกคนเนาะราคาถูกกว่าบ้านน้องตุ๊กหลายแฮงซึ่งบ้านน้องตุ๊กหั้นน่ะราคาพวกผักพวกอิหยังต่างๆแพงขนาดทุกคนแต่ว่าอยู่ในตลาดนี้คือของอิหยังจะบ่แพง
และนี่
ต่างจากบ้านแฮงทุกคนต่างจากบ้านน้องตุ๊กในตลาดก็จะมีแต่ผู้สาวแล้วก็มีแต่ผู้งามๆแล้วก็เป็นตาแพงนำขนาดทุกคนเนาะเฮาจะเลือกมักแต่และเลือกอหย่างทุกอย่างเดี๋ยวแม่ค้าจะคิดเงินเองเฮาเลือกตามที่เฮาต้องการเลยคนไทยบางคนถามว่าและสินค้าพวกผักพวกอหย่างต่างๆพวกอาหารทะเลแม่นนำเข้ามาจากประเทศใดสำหรับพืชผักนี่น้องเต็งบ่แน่ใจว่านำเข้ามาจากประเทศใดแต่เท่าที่ฮู้แม่นอาหารทะเลเนาะเพิ่นจะนำเข้าอ่าตอนนั้นน้องเต็งเคยไปซื้ออาหารทะเลกับคนเวียดนามซึ่งเพิ่นมาขายอาหารทะเลอยู่ในตลาดตอนอยู่ใกล้ๆคิวรถสายใต้เนาะน้องเต็งซื้ออาหารทะเลกลับไปบ้านในตอนนั้นแม่นเพิ่นน้องเต็งก็ได้ถามว่ารับมาจากทางใดเพิ่นบอกว่ารับมาจากประเทศไทยเพราะว่ารับมาผ่านทางหนองคายอย่างต่างๆเพราะว่าทางหนองคายเวียงจันทน์มันไกลถ้ารับมาจากประเทศเวียดนามมันจะไกลโพดเนาะก็แสดงหรือสรุปได้ง่ายๆว่าถ้าประเทศใดที่อยู่แถวเขตใดที่อยู่ใกล้เพิ่นจะนำเข้าจากทางนั้นก็ยังบอกอีกว่าหลักๆแม่นจะนำเข้ามาจากประเทศไทยโดยเฉพาะของอาหารทะเล
แม่ค้า อาจจะกองให้ในเดี๋ยวหาเบิ่งเงิน
เอาของเอ้ยก็ได้
นี่เด้ เงินน้อยนะคะบ่เคยนับบ่เคยใจแยกเลย เป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ้ย ยังเล่นน้ำพูดังหลัง
เอามาเพชรห้าพันเด้อ
ได้หู สิบห้าเต็งห้าเป็นเท้าเป็นเท้าห้า
ป่นป่า
เอ็ดคนป่า
แกนอย่างนี้คนป่านี่
แม่ค้าก็สิใจดีโพด
เดี๋ยวผักข้าวทองอย่างมันหนึ่งไปละไป
ผักขาวทอง
เพราะเขาทองกันไปเนาะ
เป็น
คนแซ่บ
ว่า
ไปจับเอาไป
เจ้าห้าคนนี้นะ
โดย
อันนี้ผักข้าวทอง
<laughs> อันนั้นแหละผักขาวทอง
เจ้าห้าพันคนนี้นะ
เอ้า
อาเซอร์
ห้าวค่ะ
เออเจ้าห้า
อ่าเข้าใจหลาย รุ่นนี้งามบ่พอเลยเนาะใจดีเพราะ
เอาสนิเอาสนิสนิ
เอามันเนื้อไหม
ได้ตะไคร้นำอีก บ่ละบ่
เขาเสียผักบงได้ผักบง
ใส่ผักบุ้ง
เอ๊ะผักบง เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่านเบิ่งกันเลย ตัวนี้ว่ะ
นี่นะเห็นบ่
มัดเท่าไหร่ ผักบง เอามัดหนึ่งเลย เอามัดน้อยก็ได้จิบอกเออมาแน่
ไปดีกว่า
เออ เอามาเออจะเพื่อน ไปชอบไปดีกว่ามันหนัก
เอาเท่าไหร่ก่อนนี่ หกพันอ่ะ ขอโทษเด้อ
เออ อะ ตัวชิวอ่ะเออไอไอฮิวดีกว่า <laughs> มา
เดี๋ยวทำเมียนเงินกันเด้อ
เออ
ไปอยู่อันนี้ ซื้อที่ซื้ออีกบ่
มีแล้วตู้เสียอย่างอีก
ถ้าบ่ซื้ออย่างสิเก็บเงินไว้ในถุงเนี่ยเด้
<laughs> มีแล้ว คิดบอกแล้วซื้ออย่าง
แม่นคือบ่ออก มีละไป
คุณย่างไปทางหน้าคุณ ย่างไปทางโอ้ย มา ป้าเขาสาวห้าพันเปอร์เซ็นต์ได้บักหลาย
หลังจากที่ซื้อของแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่พักเพื่อที่จะไปเฮ็ดเมนูกินข้าวเลิกเรียนก็ประมาณนี้ทุกคนส่วนสิได้กินข้าวกินน้ำก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะนอนดึกอีกเพราะว่าอาจารย์เพิ่นค่อนข้างที่จะให้การบ้านหลายแฮงเนาะเพิ่นจะเน้นให้นักเรียนเฮ็ดการบ้านส่งเพราะว่าอาจจะเน้นให้เราแบบมีความทรงจำอหย่างต่างๆทุกคนในหลายๆอย่างเรื่องของการเรียนเนาะอาจารย์เพิ่นใส่ใจนักเรียนขนาดและอาจารย์ก็เป็นเหล่าชื่อซึ่งเป็นอาจารย์ผู้หญิงนั่นเองทุกคนอาจารย์เพิ่นน่าฮักแท้ใด
อืมอืมอืม
ตอนนี้น้องเองก็มาฮอดห้องแล้วไปเทียมฮ้อยเนาะได้มีการปอกมักแตงอีหยังแล้วก็นำมาฟักเนาะเพราะว่าเราจะแบ่งเมนูการเฮ็ดน้องเต็งจะเฮ็ดตำมักแตงส่วนเอยตาเพิ่นจะเฮ็ดป่นปลาดุกนั่นเองทุกคนเนาะปลาดุกที่เราซื้อมาวันนี้เราซื้อมาในราคาประมาณ สิบห้าพันกีบได้ตั้งมาสองโตเนาะราคาถูกกว่าบ้านน้องตุ๊กหลายบ้านน้องตุ๊กนี่ราคาโลละบักหลายๆพันกีบแต่อยู่นี่นะคนละครึ่งเลยทุกคนราคาครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้เนาะก็ถามมาหลายๆว่าเอ้าเป็นหยังคือแบบว่ามาเรียนภาษาจีนอยู่ลาวสินะเป็นหยังคือบ่เรียนภาษาจีนอยู่ไทยสินะเพราะว่าแน่นอนว่าทางประเทศไทยเนาะก็มีการเรียนภาษาจีนคือกันทุกคนเนาะแต่ว่าอ่าในเรื่องของติ่งได้เปรียบเทียบเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างต่างๆแล้วทางลาวมันจะถูกกว่านะทุกคนบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่พักและค่าหอที่อยู่นำอีกทุกคนและที่สำคัญแม่ก็บอกว่าอยากให้เรียนอยู่เวียงจันทน์นี่แหละจะได้อยู่ใกล้แม่อย่างต่างๆเนาะการไปการมาจะได้ง่ายถ้าฮอดเปิดเรียนน้องเต่งก็จะกลับไปเรียนต่ออยู่ไทยทุกคนเนาะในปีสามนั่นเอง
บางคน จะไม่ทราบเนาะ
ไปกันเด้อ
ตั้งตั้งแต่หมู่โทรมานี่บ่เป็นคนแล้วเอ้ยตาด่ะลือเบิร์ด
โอ้ใจอร่อยไปอยู่พุ่นแล้ว
นะ
ต้องไปไปว่าเออต้องอาบน้ำก่อนเมื่อคืนแล้วอาบน้ำอาบน้ำเดือดโหดที่ไปนะหมา
มีผู้บ่าวไล่บ่ บ่บ่ว่าย่อซื่อๆบ่ไปแล้ว
ก็จะบอกเธออันพาตุ๊กไปอยู่ก่อน
อ๋อเพิ่นก็ฮู้จักเฮา
ได้ป่ะ อ้าว
ก็เอ้ยบอกว่า
เออว่าเออว่าตุ๊กเป็นนออันน้องแล้วก็จะว่าก็พามานำคันอัน เลยว่าตุ๊กบุมา ไปวะ
อืม
นี่เห็นบ่
ผู้ชายไล่
ก็มีผู้หญิงแน่แต่ตุ๊กน่าจะบ่ไปเพราะว่ามันอยู่ดึก
อืม
ช่วงนี้สายเจ
อ๋อตะยาน
เออก็ตายานคือกัน
ตะยานแถวผู้สาวอันนี้ ไอ้ฮับบ่ได้นะ ไอ้เห็นน้องเต้นแล้วไอ้ฮับบ่ได้เลยไอ้เห็นน้องเต้นแล้วไอ้ฮับบ่ได้
อย่าไปเห็นตอนน้องเต้นก็พอ
อืม
ไอ้ต้องเห็นตอนน้องเรียบร้อย
ไอ้เห็นน้องเต้นแล้วไอ้ฮับบ่ได้แล้วเนาะ
ทำบ่ได้แท้ๆได้เลย
ไอ้หับบ่ได้แท้ๆน้องไอ้เห็นน้องเต้นนี่
บ่เต้นเต้นอยู่พื้นก็ยังไข่ยังขึ้นเสาก็พอ ขึ้นเสานี่ทำบ่ได้แท้
พี่เลิกดอเต้นเดี๋ยวเทียว่าอินก็เพลง
ๆอินกับเพลงเกินก็คือฮอตเสา อันนี้เราก็ยอมเลย บ่ไหวเด้อ
มาเล่นพอละ
แล้วนี่มังนาวอยู่นี่เนาะ
ใส่
นี่มังนาว เดี๋ยวเอาเอาเอานี่ยำมันนี่
ได้แล้วได้แล้วนี่
เออ เออเออเออเสียดายเสีย
ที่ไม่มี วันจะได้ เอาอาบน้ำแล้วเขียนการบ้านเออไลฟ์สดแล้วก็เขียนการบ้าน แล้วก็ตัดคลิป
แรกนะไปไปแล้วเออซีเอสเรียกบ้านคุณเออซีเอส เออซีเอสที่โทรศัพท์เลย มือมาเออจะไม่เขียน เขียนไม่เขียนเลย อันนี้เราต้องล้างในหนึ่งอันนี้เบิ่งเออเออสอบถุงใส่ตะภาพเลย เอาผ้ามา เอาเลยแล้วตัวนี้แม่งเอาเลย แม่งเอา ล้างขึ้นเลย ปาดมันเต็มหรอ
แต่งแต่งกลับอ่ะ
อืม
เอาก็เป็นนวดเลยก็ได้ผ้าก็ได้ล้างๆแล้วก็ผ้าซี่
สองพันพอละ
อืม
สอง
กินจังหน่อย
ที่สามหน่วย
ส่วนหลายมันเฮากินเฮาอยู่หอนะเฮาซื้อไข่มาจะซื้อมักแตงมาถ้าแตงแต่ไข่
เออไม่ได้กินแบบเอ้ยเอ้ยกินแต่เอ้ยเอ้ยตอนนั้นเอ้ยไปยุ่งเอ้ย ไปยุ่งนมจีนนะเอ้ยกินแต่แบบพัดขวบอือ ใส่ไข่
เฮามักมาคนอื้อ
ขวบอือใช่ไหม
แม่น
แต่พ่อแต่พ่อแต่พ่อเอ้ยมากินอันพ่อเอ้ยมากินก่อนแกงมาอือแกงจืดนะ
เฮาก็มาคือกันโคตรมาอันนั้นแห้งมากกว่าพัดอีก
แกงจืดๆเลยนะบ่มีอย่างเลยแล้วแบบให้มัน
แต่แต่เฮาก็ใส่เกลือนิดนึงก็เป็นหวานละกะ
บ่
มันลำอื้อมันก็สิหวานหวานนิดนึง
พ่อเอ้ยบ่ใส่เลย แต่อันมันคือสีเหลืองอะมันแบบมันคือแบบเหลืองๆแล้วแบบต้มคือแบบบ่ใส่อย่างเลยแล้วแบบมันสีหวานนะ
อืม
แบบมันคือมันหวานเลยกูบอก แบบโอเคกินแบบนี้หมา แน่นอน พ่อเออมีพ่อเออมีพ่อฮักเป็นอันคุณมงดิอันเพื่อนก็เพื่อนก็อยู่ลงสารนะที่บอก
ว่า โอ้ยสลายไทยทางไอ้นั่นมันก็ไทยคนม่วงเออไทยไทยลองสั่งฮู้จักกันไหลเลยตามเลยบ่นี่
ตามเลยกันเลย อย่าว่าไทยคุณมงฮู้ละพ่อเออฮู้หมด
ตายพอแต่ก่อนก็อยู่กันหันเนาะ
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเป็นคนรอบรู้
ดูทุกอย่าง
เอออยู่เบียงพ่อเอ้ยก็ฮู้เด้
บ่
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเกิดอยู่ไสวะพ่อเอ้ยเกิดอยู่อันโทรโคมอยู่เวียงนี่ที่บอก แล้วแล้วแม่ตู้ต้องย้ายไปคุณที่บอก
อยู่แต่
อยู่อันโพนม่วง
บ่
เพราะว่าอันเอ้ยเอ็ดอันใบชีวประวัตินะพ่ออันก็เจ้าต้องมาเขียนอัน บ้านเกิดของพ่อแม่นะ
อืม
พ่อเอ้ยเขียนบ้านโทรโคมโทรโคมแขกเวียงจันทน์
อ๋อ
อ่ะจะเกิดอยู่เวียงเหมือนบอกอ่าเด็กเวียงไง ฮู้มาหน้าทางรัฐแถวเวียงเลยนะพ่อเอ้ยนะ
อย่างเอาธรรมดาแต่เป็นว่าก็ได้
เออ เลย กับอันหมู่ก็แถวเวียงนี่ฮู้หมดทางลัดทางไหนทางลัดทางไหนทางลัด
อืม
คนห่วงกับฮู้หมดทางไหนทางลัดมันนะ
ปลาขี้เก้าหมดแล้ว
เออ
อย่าให้
ปักสันก็คือกันไปปักสันนะ
อย่าให้ได้เว้าขัดขัดผู้ลูกว่าเฮ้ยปลาขี้เก้าหมดแล้วก็บ่ท้องเขาลงกันนะอืม
เออ เอาทองก็บอกโอ้นะคือกันเดี๋ยวนี้บ่คือแล้วเอาอันเอาทองแล้วคือคืออ้ายเอื้อยคือกันเลยเป็นฝาแฝด ปุ้ยแล้วก็ผมหนาแล้วก็คือกันอีกเป๊ะเลย มันไปเตอร์เป็นลูกเอาทองเป็นลูกเอาทองใส่เอาทองเลี้ยง
ยัง อืม
ไม่ใช่ไหม
บ่ต้องสิบเลยจะสิบเองครับตุ้งเอง มันแซ่บโพด แซ่บอยู่เด้
ใช่ปะ
อืม กินมันแห้งๆแล้วนึงเนาะ
แช่
กินมันจะแบบเผ็ดๆนิดนึง
แมน
ป้าตั้งแต่ตำมักแตงนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่แซ่บที่สุดเลยนี่ เพราะว่าใส่แป้งนัวหลาย
คืออัน
เพื่อได้เพื่อแบบได้ฝึกภาษาจีน
หมู่นะส่วนประเด็นคืออันโทนำนี่นี่แหละ เป็นตาย้าน
มาได้ไหมโอ้ยเมา
สิมาแล้วมาเด้ บ่มาแล้วมามาแล้วมา อันนี้เราอันนี้เราบ่ได้อุ่น อันนี้เราบ่ได้อุ่น หน้าสด
หลังจากที่น้องเตียงกินข้าวแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่การเฮ็ดเวียกบ้านกันทุกคนเนาะอาจารย์เพิ่นให้เวียกบ้านค่อนข้างที่จะหลาย อันนี้ก็จะมาฝึกและท่องจำของพินยินในการออกเสียงของภาษาจีน เพราะว่าภาษาจีนนั้นเป็นภาษาหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเขียนยากแฮงและการออกเสียงเพิ่นจะใช้ภาษาพินยินในการออกเสียงของภาษาจีน
ถ้าจะถามว่าน้องตุ๊กตาเมื่อยบ่ในการเฮ็ดคลิปแหน่ทั้งเรียนแหน่เมื่อยบ่ยอมรับว่าเมื่อยทุกคนบางทีก็บ่มีเวลาไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าแทบจะบ่มีเวลาไลฟ์สดในช่องทาง YouTube เลยทุกคนเนาะแท้จริงก็อยากไลฟ์อยากไลฟ์อยากโอ้ลมกับหลายๆคนแล้วก็อยากไลฟ์เพื่อที่จะเป็นรายได้ในการที่ว่าส่งแต่งเรียนในการอย่างต่างๆ อีกเนาะแต่ว่านั่นแหละทุกคนบางทีเวลามันก็บ่ทันเนาะเราก็ต้องเอาเรียนเป็นหลักก่อนอ้ายทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาในเด้อเนาะอย่าฟ้าวลืมเด็กผู้น้อยคนนี้เด้อทุกคนเด้อจังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะเดี๋ยวอีกบ่โดนเนาะประมาณสองเดือนกว่าสามเดือนก็ได้กลับไปเรียนต่ออยู่ไทยแล้วเด้อเนาะก็สิได้เป็นรุ่นเอื้อยปีสามแล้วเนาะทุกคนเนาะอีกหนึ่งปีสองปีก็จบแล้วทุกคนเนาะฝากทุกคนมาถ้าฮับปริญญาในเด้อเก็บเงินไว้ถ้าฮับปริญญาน้องตุ๊กตาในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อบ๊ายบาย
ใดก็ฝากอ้าย